กราบสวัสดีครับพบกับผมช่องบาร์เบอร์สายซิ่งนะครับวันนี้ เราจะมาออกทริปครับ วันที่3 มิถุนา 64ครับผม นี่ครับ พาชมรถสวยๆก่อนจะออก จาก ปั๊มครับผม ตอนนี้เราอยู่ปั๊มปตท.ซอยสุพรรณนะครับ อำเภอปลวกแดง นี่ครับ MT09 จะพามาชมรถ นั้น Z6 ZX X6R อันนี้ CB 650นี่ Z650 อันนี้รถใครเอ่ย นะครับพาชมรถสวยๆมีแต่คันสวยๆทั้งนั้นเลยครับ มีแต่ตัวแรง อันนี้ ZX6R โอ้สวยมากครับ นี่นะครับพวกพี่ๆเขา ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ พามาชมรถสวยๆ นี่ครับบรรยากาศ ถึงร้านแล้วครับ ร้านกาแฟ โอ้มัน ร้านสวยมากครับผม สองชั้น วิวโคตรได้เลย บนภูเขานะครับเนี่ย พาชมรถสวยๆ นะครับรถที่ขี่มากัน มีแต่ตัวแรง ขี่ตามแทบไม่ทัน นะครับสวยไหมครับ เราจะพาเข้าไปดูบรรยากาศในร้านนะครับ นี่ครับบรรยากาศในร้าน โต๊ะน่านั่งมาก
มันมีโค้งหนึ่ง ลึกๆแล้วขึ้นเนินนะ
ครับของกิน
มันจะมีเหมือนจะเนินเนินหน่อยอ่ะ
มาดูตู้เค้กครับ
เพราะว่าผมอัดเข้าไงแล้วรอบผมตกลงมา
โค้งข้างหน้า ของไหน ยีราฟตาทาง
นักบิดทั้งหลาย
เร่งก่อนเร่งก่อน
ผมก็สวยอยู่
ครับบาร์ โต๊ะนั่งบรรยากาศในร้าน เดี๋ยวพาไปดูข้างบน
ใช้สองโค้งไปมุดเอา แนวบัง ทางข้าง
เอาเอ็มด้วย
สวยมากดอกทานตะวัน
มันนั้นมากกับแค่900
พาขึ้นข้างบน
ดีแล้วมาลงน้ำ แล้วลงไปกับขี้เขาขี้คือ ตายาวเลย
ครับอยู่ข้างบน ต้นเงาะนั่นนะ ต้นเงาะ สวยครับสวย ยังเงื้องักหน่อยครับ ปรับกล้องไม่ค่อยเก่ง อันนี้ใช้ไม้กันสั่นนะครับเนี่ย
ทิ้งเลยแล้วบอกคนลงทิ้งเลยแล้ว7227 ลูกตอนแรก
ไอ้ขวดที่เราซื้อมันเขียนไม่ออก
ทิ้งอยู่เพราะว่ามันมาอั้นเขาบอกว่ามันอั้น เอ้า อันนี้ก็เลยไม่เอาเลยไม่บอกเลย ถ้าอะไร
นึกว่าองุ่นแท้
เจ้าของ
องุ่นเทียมใช่ไหม
น่าจะตามอยู่
ซื้อตาม เดี๋ยวมันตรงกับไอ้น้ำมัน
ต่อไปนี่เลย ก็ไปร้ายแต่นั้นละบาท จะซื้อมาเบิด
ไหวแล้ว